สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยกับช่อง คนหาเหรียญชาแนล คลิปนี้ก็หาเหรียญมาให้ท่านผู้ชมได้ชม คลิปที่ผ่านๆมานะครับ ท่านผู้ชมก็ได้ชมแต่เหรียญของรัชกาลที่ 9 ที่มีความผิดปกติที่มีความแปลกสำหรับเหรียญของรัชกาลที่ 10 ก็มีความแปลกผิดปกติเช่นกัน สองเหรียญนี้ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ไม่มีความนิยมไม่มีราคาซื้อขาย แต่ถ้าผิดปกติถ้าแปลก ทางช่องของเราก็นำมารีวิวให้ท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญได้รับชมกัน ก็มาดูนะครับ เหรียญแรก เหรียญปีพ.ศ. 2563 นะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2563 หรือว่าเหรียญปีพ.ศ. อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นของรัชกาลที่ 10 นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงช่องตรงกลางที่นิ้วมือนี่นะครับ จะมีคำว่าอาจจะมีสัญลักษณ์ของรัชกาลของพระองค์นะครับ เป็นเลข 10 นะครับ แต่เหรียญนี้จะว่างไม่มีนะครับ ก็มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เลข 10 เลข 1 กับเลข 0 จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เหรียญนี้ เหรียญที่ว่าแปลกนะครับ ไม่มี จะโล่งๆนะครับ จะโล่งๆ ไม่มีเลข 1 กับเลข 0 คำว่ารัชกาลที่ 10 สัญลักษณ์ของท่านพระองค์นะครับ นี่คือเราก็ยังไม่แน่ใจนะครับสำหรับเหรียญนี้เกิดขึ้นจากการผลิตหรือว่ามนุษย์ทำขึ้น ถ้ามนุษย์ทำขึ้นก็โดนเจียนะครับ โดนเจียมีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยมาเจียเลข 1 กับเลข 0 ออก ถ้าทำแบบนั้น เขาเรียกว่ามนุษย์ทำขึ้น แต่มนุษย์ทำขึ้นอีกแบบหนึ่งก็คือมนุษย์เป็นคนผลิตนั่นแหละนะครับ แต่ผลิตแล้วอาจจะปกติหรืออาจจะไม่ปกติ ถ้าไม่ปกติลักษณะแบบนี้มนุษย์ทำขึ้นหรือเปล่า โดนเจียหรือเปล่านะครับ เราก็ยังไม่แน่ใจ เราก็ดูก็เหมือนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจากการผลิต เราก็เลยเก็บนะครับ เหรียญนี้ เหรียญที่สองนะครับ เหรียญนี้มีเลข1กับเลข0ตรงนี้ไม่ว่างนะครับ แต่ก็มีความแปลกอยู่ด้านหน้านะครับ ก็มีความแปลกอยู่ด้านหน้าก็ไปดูกันนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับ จะเป็นเหรียญเนื้อเกิน เนื้อเกินอยู่บนเส้นผมนะครับ อันนี้เนื้อเกินเห็นชัดเจนนะครับ เนื้อเกินเห็นชัดเจน ไม่ใช่เหรียญโดนความร้อนแต่อย่างใดนะครับ เป็นก้อนเนื้อเกินนะครับ ปีพ.ศ. 2563 เหมือนกัน นี่ก็คือเหรียญที่ผิดปกติเหรียญแปลก1 บาทของรัชกาลที่ 10 ทางช่องของเรานำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ